Bucket, bucket, bucket.
I know. Calm down. Right here.
ถอนรากถอนโคนถอนรากถอนโคนนะคะถอนรากถอนสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะ ในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 18 กันยายน 2021 นะคะณตอนนี้เที่ยงกว่าๆค่ะ หลังจากที่เกดไลฟ์สดเมื่อช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เกดก็จะต้องออกมาทำงานสวนนะคะ เพราะว่างานสวนรออยู่เพียบเลยอย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะเก็บเกาลัดก่อนนะคะ เพราะว่าเกาลัดร่วงจากเมื่อวันที่ storm มาหนักๆนะคะ ร่วงไปเยอะเลยตามข้างถนนนะคะ ก็จะเก็บก่อนเดี๋ยวสามีเขาจะตัดหญ้านะคะ จะพาไปเก็บพริกนะคะ ก็รื้อผักรื้ออะไรในสวนนะคะหญ้าเยอะอะไรต่างๆนะคือเยอะมากเลยนะคะ มันรกมาก ไปชมบรรยากาศกันค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ หนามนะคะมีหนามหนาม หนามโอ้ยมือก็ไม่หนาเนี่ยโอ้ย ต้องไปหาถุงมือใหม่แล้วค่ะถุงมืออันนี้ไม่หนานะคะต้องไปหาถุงมือใหม่เจ็บเจ็บหนามก็ปักมือนะคะนี่หนามปักมือ Good boy ฮะ Give me your hand. You are my boy. นี่นะคะ เป็นเกาลัดที่เก็บได้ค่ะ ที่ร่วงนะคะ จริงๆก็เยอะกว่านี้ เพราะว่ารถก็เหยียบไปบ้างแล้วนะคะ ก็ รอให้แห้งแล้วก็แกะเอาเม็ดนะคะเพื่อนๆ พามาเก็บพริกค่ะเพื่อนๆ ดูพริกเกล็ดแดงเต็มต้นแล้วนะคะ สุกแดงเต็มต้นแล้วค่ะ ก็ยังมีการแตกดอกนะคะ ยังมีการแตกดอกขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะคะกำลังแตกดอกแต่ว่าเก็บคิดว่าคงไม่ทันฤดูหนาวนี้หรอกนะคะ ก็จะเก็บแล้วค่ะ จะเก็บพริกนะคะ วันนี้มีแต่งามๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ละต้นโอ้ยอลังการจริงๆค่ะ พริกปีนี้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> คักขนาดเนาะพี่น้องปลูกได้สวยจริงๆค่ะ พริกโซนนี้เกดจะถอนต้นออกเลยนะคะ ตรงนี้จะถอนต้นออกเลย เพราะว่าตรงนี้โซนนี้เป็นพริกที่เกดซื้อต้นเข้ามาปลูกนะคะ ส่วนโซนนั้นเกดเพาะเมล็ดเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ออกดอกไม่แตกดอกแล้วนะคะ ก็ เก็บไปทั้งต้นเลยนะคะ นี่ <laughs> แบบนี้จะง่ายดีนะคะ ไปนั่งเด็ดนะคะ ไม่ต้องมันเด็ดตากแดดนะคะเพื่อนๆไปเก็บไปลักษณะนี้เลยค่ะ ถอนไปเลยนะคะ ถอนง่ายด้วยนะ ดึงนิดเดียวก็หลุดออกมาทั้งโคนทั้งรากหมดแล้วนะคะ นี่ วิธีเก็บพริกแบบใหม่นะคะ <laughs> ถอนรากถอนโคนถอนรากถอนโคนนะคะถอนรากถอนโคน มาใครจะซื้อใครจะซื้อมา <laughs> จัดให้จัดให้ จัดให้จัดให้ <laughs> งามบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่เด็ดพริกกันค่ะช่วยเด็ดพริกหน่อยเพื่อนๆดูเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะต้องแยก พริกแดงออกพริกเขียวออกนะคะ เพราะว่าพริกแดงเนี่ยเก๋ก็จะเอาไป ตากแห้งไว้ด้วยเนาะที่ตากไว้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็จะตากไว้อีกเพราะว่า ใช้เยอะนะเก๋ชอบทานเผ็ดนะคะ ทีก็ทำเป็นพริกป่นนะคะตากแห้งแล้วก็คั่วเป็นทำเป็นพริกป่นนะคะเอาไว้ใช้ได้นาน พริกนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นพริก cayenne pepper นะคะเป็นพริกของฝรั่งนะไม่ค่อยเผ็ดสักเท่าไหร่นะคะไม่เหมือนพริกไอ ชี้ฟ้าของบ้านเราที่แบบเผ็ดๆแล้วก็อีกอย่างนะคะพริกที่ปลูกที่เมืองหนาวนะคะ จะไม่ค่อยเผ็ดสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าสภาพอากาศเขาบอกว่าความเผ็ดของพริกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะถ้าเกิดว่าอากาศร้อนมากพิษ อากาศร้อนนะคะพริกก็จะเผ็ดมากนะคะขึ้นอยู่กับแสงที่ได้รับนะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ <laughs> พูดตามเขานะคะเท่าที่เกดดูมานะ เมื่อไหร่เราจะเสร็จเยอะอยู่นะ จะมาเก็บแอปเปิลกันต่อค่ะเพื่อนๆ สามีเอารถออกจะยกเก็บใส่ bucket นะคะ <laughs> เอายกขึ้นไปเก็บแอปเปิลข้างบนนะคะเพราะว่าลูกใหญ่ๆข้างบนน่ะก็มีหลายลูกอยู่ แล้วก็ บันไดก็ไปไม่ถึงนะคะก็เลยจะใช้รถยกขึ้นนะคะ
What?
I have to sit
I'm going to raise you up. I'm going to take you up. No room. I know. Calm down. Right here. Right there.
นี่นะคะที่เราเก็บได้ในวันนี้ นี่คือแอปเปิลของเรานะคะ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ที่เป็นจุดๆดำๆเนี่ยเอาไปล้างมันก็ออกนะคะคือรสชาติอร่อยมากค่ะ รสชาติแอปเปิลต้นนี้คืออร่อยมาก คือเสียดายที่ลูกใหญ่ๆนะแมงกินหมดเลยนะคะไอตัวบีนะกินไปเยอะเลยค่ะ นี่สาลี่งามๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่เกดก็จะเอาไปฝากบอสด้วยนะเก็บไปฝากบอสแล้วก็เพื่อนของสามีนะคะใครอยากได้ก็ให้เขาเอา นะคะ ให้สามีเอาไปให้เขา เก็บไปให้เขาแบ่งกันทานนะคะเพราะว่าเยอะมากเราทานกันไม่หมดค่ะบนต้นก็ยังมีอีกเยอะนะคะอันนี้คือเก็บเฉพาะไอ้ลูกข้างบนนะคะเข้ารถออกมาแล้วเก็บก็เลยให้เขาพาเก็บลูกข้างบนลงมานะคะก็ข้างล่างนี่เราก็เก็บได้ง่ายๆนะคะอันนี้คือเก็บเอาส่วนหนึ่งก่อนเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาเก็บอีกส่วนหนึ่ง และนี่ก็เป็นพริกที่เก็บมาได้ทั้งหมดนะคะ ยังเหลืออีกเยอะค่ะ ที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ ยังเขียวอยู่ก็ปล่อยไปก่อนนะ นี่ก็เป็นพริกเขียวเอาไปตำเจียวแสบหลายเด้อพี่น้องจ๋าใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าแบบหอมๆเนาะโอ้ยพริกกระเทียมย่างหอมๆตำเจียวสิสุดยอดเลยนะคะ ใส่พริกหยวกเข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยพริกเบลก็งามค่ะ นี่แหละค่ะ พริกที่เก็บได้ในวันนี้ นี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้โดนบีต่อย <laughs> ผึ้งต่อยนะคะ บวมเลยนะเนี่ยเห็นไหมแขนบวมเลยนะคะไรนิกกี้ฮะไรก็เจ็บอยู่นะ <laughs> โดนผึ้งต่อยไม่ได้ทายานะแขนบวมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ห่างไกลจากโควิดกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ What is it ฮะ What you want ฮะ What do you want?